ถ้าหมดเวลาการแข่งขันก็ขออนุญาตเรียนเชิญ กองเชียร์และก็นักกีฬาของทุกทีมนะครับที่กึ่งกลางสนามนะครับเพื่อทำพิธีมอบรางวัลและปิดการแข่งขันนะครับ
ยิงโอ้ยมันติดขาติดขาไม่ติดขาติดขาไม่ติดขาของไอ้นั่น
นะครับบอลออกมาด้านซ้ายนี่หมายเลข 7ทันนะครับทันครับของปัตตานี
พี่วาลินแล้วพี่วาลิน
ไม่เร่งเกมนะครับเพราะว่าสกอร์นำอยู่นะครับ 1-0 ทางบอลออกไปที่หมายเลข 44คืนกลับมาที่ผู้รักษาประตูอีกครั้งหนึ่ง
ปากจนปากแห้งมาแล้วกินไปน้ำผลไม้ปั่นก็ได้เลยน้ำมะนาว ไม่เอา ปิดหลัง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 
ยังไม่เล่นนะครับโยนเข้ากลางไปเอาครับตัดได้โดยพัทลุงครับตอนนี้
โอ้น่า
พัทลุงพาออกด้านซ้ายมา
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนด้วยแม่ด้วยเกินเกินเกิน ให้หนึ่งให้หนึ่งให้หนึ่ง เร็วเร็วเลยลุกเร็วลุกเร็ว
ตัดข้างมาครับครับ
ยาตัดขา โอ้ย
ไปที่ ดีครับดีพาซ้ายเข้าซ้ายเข้าถนัดครับปาดเข้ามาหมอตั้มยิง
บอลบอลบอลเลยบอลเลย
ไม่ได้อีกครับลูกนี้
โอ้ย มาเลย
พัทลุงบุกยังไม่ขึ้นนะครับแก้เกม ยังไม่ได้นะตอนนี้
เนี่ยนักบอลนักกีฬาวิ่งหน่อยดู
โอ้ยเขาวิ่งอะไรยืนอยู่เฉยบนหนึ่ง
วิ่งอีก นี่ใช้แต่ปากคนนี้ใช้แต่ปาก
เออ
กูใช้แต่ปากอย่างเดียว บอลมาตั้งนี้ก็ได้หลายลูกไง
ขยับนิดนึงได้ไหมครับ
ไอ้เสียว
โอ้
ลูกนั้นนะเมื่อกี้เขายอมพลีชีพเลยนะพี่ลูกนั้น
สวยเลย จ้านั่นแหละ
ยิงเข้าไปผู้รักษาประตูพัทลุงตัด ไว้ได้ครับ รู้สึกจะเปลี่ยนตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผู้รักษาประตูใส่เสื้อเหลืองนะครับครั้งที่แล้วใส่เสื้อแดงอาจจะออกมาเล่นนะครับ นี่ออกไปทางด้าน ขึ้นทางขวา ส่งขนาดเส้นไปที่บอตั้มตัดเข้ามาติดประตูพัทลุงครั้งหนึ่งเอาฝั่งนี้ครับนราธิวาสบุกครับ บอลไปที่44คืนกลับมายิง
เฮ้ย
ไม่ได้ครับตอนนี้
ไปเลยไปเลย
ใกล้ใกล้ใกล้
ยังเสมอกันนะครับสนามที่ชิงที่ 3นะครับเสมอกันอยู่1-1บอลอยู่ที่มาสัญชัยพาบอลขึ้นไปครับปาดเข้าไป
ช้าช้าช้านะก็เลย 2 นาที
2 นาที
มาที่ 33ครับฟิล์ม
เป็น
ตัดเข้ามา
สวยสวย
ไม่ทันครับ บอลยังตัดได้อยู่ที่
พี่มวยตา
1นะครับของเบตงออกไปที่17 17มองซ้ายขวาพาเข้ามาลง
นี่ก็ร้อนเน้นเก็บบุกเลยพี่
โอ้ยสวย
เข้า
สวย
ยังไม่ได้ครับ
โอ้โหย
ยังบอลยังอยู่ครับเบตง ยิง
โอ้ย
เบียดไปครับเบตงลูกนี้
เดี๋ยวช่วยเร็ว ช่วย
ไม่เข้าไปเลยวะ
โอ้
อย่ามุมนิดเดียว
นิดเดียวนี่
ประตูไม่ใหญ่กว่านี้หน่อย
ไปที่เอามาที่สนามหนึ่งครับพัทลุงตัดได้มาที่ศูนย์หน้าของพัทลุงครับออกมาทางด้านขวายังทิ้งอยู่ครับแม่สู้ความแข็งแกร่งของหมายเลข19ไม่ได้นะครับ
โอ้
ดันจนล้มออกแล้วก็ตัดบอลมาได้ไปที่ซุนอีกครั้งหนึ่ง ซุนทำไงครับซุนมองซ้ายส่งมาหนึ่งพาเข้ากลางมาตัดให้บอลยังได้อยู่ซุนครับออกซ้ายจะยิง
โอ้
ข้ามคานไปอีกครับลูกนี้
ไปได้
ฝากบอลไปฝากบอลไปเอาบอลไปก่อน ขึ้นก่อนขึ้นก่อนนะมั้ง มันขึ้นก่อนโอ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้ยเสียไม่ติดเสียไม่ติด โอ้ เปล่าเปล่ากันเลยนะ
เจ็บมั้ยน่ะ
เจ็บเจ็บ เจ็บกองหลังเราเหนียว ไปไหมไปไหม
ต้องเช็คเวลาด้วยนะ
ครับ4 นาที โอ้ย
เมื่อจบการแข่งขันนะครับเราจะเข้าสู่พิธีปิด
โอ้เจจา
การแข่งขันนะครับพร้อมกับมอบรางวัลขออนุญาตเรียนเชิญ
สวยพี่บอล
กองเชียร์
โยนไปโยนไป
ทุกท่านนะครับเข้าแถวกันที่
เล่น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 
ครับเราจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับว่าสนามไหนอยู่ตรงไหนนะครับ
ไม่คือเวลาพี่รับพี่วาลินจะรับแกจะหมุนตัวสักรอบนึง โอ้ย
ตอนนี้
โอ้ยมั่งมายืนมั่งยืน
ยังตันกันอยู่ครับเบตงตัดบอลไม่ได้
เล่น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 
ให้บอลนะครับไม่นะครับสนามเบตงที่ บุกหนักน่าดูนะครับตอนนี้
วาลินไปวาลินไป นี่นี่ไปนี่ฟุกฟุกไป
เออ
เดี๋ยว
เวลานะครับตอนนี้ยังเสมออยู่เบตงนะครับ1-1จะตุ้มเข้าไปทางหัวหน้าตัวตัดบอลได้คือมาที่มาตัดใจ มาตัดใจยกข้ามไปที่นี่ครับเอาบอลลงได้คือมาที่มาตัด
ไปเลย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 
โอ้ย
ของนาลาออกตามบอลได้ก่อน
หัวหน้าเราบอก จนไม่เขาต้องออกมาสัก
ส่วนสนามหนึ่งครับพัทลุงยังไม่ได้บุก สร้างความหวาดเสียวให้กับปัตตานีเลยนะครับเพราะว่าปัตตานีถอยมารับลึกแล้วนะครับตอนนี้ เล่นหลังสี่ตัวนะครับตอนนี้
เราเล่น
ปัตตาลุงยังแก้เกมไม่ได้นะครับ
ประตูก็สวยออกมาแล้ว
ออกซ้ายไป ยังไม่ได้ยิงเลยนะครับครึ่งหลังเอาตัดเข้ามาแล้วครับไม่ยังตัดไม่ได้ลูกนี้เปิดปุ่มนะครับเปิดปุ่มครับลูกนี้ นี่ปัตตานีรับลึกเลยนะครับรับ4 คนเลยนะครับ
เสียบที่บนหน้าเลย
เพราะว่าจากสกอร์ที่นำอยู่นะครับ
มา
เวลาการแข่งขันที่เหลือ
โอ้ย
ก็มีโอกาสนะครับ
ประตูเซฟเหมือนกัน
ลูกนี้ใบเหลืองไหมครับ ต้องเหลืองครับปรับ500 บาทนะครับพี่นุสิทธิ์เอาตังค์มาจ่ายด้วยนะครับใบเหลือง ลูกนี้ ไปเขี่ยบอลทิ้งนะครับลูกนี้ครับ
เครื่องซักผ้าฟรีเครื่องอะไรเนี่ย ส่งให้คนเตะได้6 นาทีครึ่ง
6 นาทีอยู่โอ้ยยังมีเวลา
เอาครับพัทลุงอาศัยลูกเซตพีซนี่แหละครับว่าจะมีโอกาสแก้ตัวได้ไหมตักเข้ามาตักออกมาได้โดยคุณครับ โอ้มาตักออกไปที่มังอีกครั้งหนึ่งมังไปที่ พี่นุสิทธิ์ครับพี่นุสิทธิ์เตรียมนะครับตอนนี้ออกไปด้านข้างให้
มันเลี้ยงไปจนทั้งประตู
มันยิงเลยก็ได้จังหวะ
ที่ครั้งหนึ่ง
ไม่
กลับมาเอาบอลไปอยู่ที่หมายเลข40ของพัทลุงครับทำไงครับ
ได้จังหวะคือยิงเลยอ่ะ
ซ้ายขวาแล้วไม่เห็นครับพามาเอง
ไอ้พวกมึงทำอะไรวะ
ออกมา
สวยไหมพวกนี้สวยไหม พวกนี้สวยเมื่อกี้
ทัดบอลไหมครับลูกนี้
มัน
กรรมการบอกไม่พัดนะครับได้เตะจากเส้น
สวย
ดีดี
ประตูขึ้นไป
7 นาทีแล้วนี่
ไม่ใช่ในเรื่องมันเลยเนี่ย
เล่นจากปัตตานีนะครับเตะจากเส้นประตูขึ้นไปครับ ออกมาที่หมายเลข7
แต่เติมไม่เลย โอ้แต่ในประตูนี่ก็จะ
บอลอยู่ที่หมายเลข40ครับตอนนี้
7 นาที 4
ทำไมครับโดนตัดได้โดยปัตตานีอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ยยังมีเวลา 7 นาที
ออกกลับมาที่แวร์ครับแวร์ออกมาที่หมายเลข7ยังประคองซ้ายอยู่นะครับออกไปที่
เฮ้ย เฮ้ย โอ้
มาที่หมายเลข
ฟุกมึงยิงไม่ได้เดินกลับเบตงเลยนะเว้ย
บอลอยู่ที่หมายเลข40ครับตัวทำเกมของพัทลุงเหมือนกันนะครับตัวนี้พาขึ้นมาลงมาหนึ่งเข้ากลางมาบังได้เอาแล้วครับปูน่ายิงโอ้ไกลไปนิดครับลูกนี้ โอ้ไกลไปหน่อยครับก็เลยผู้สาวตูเห็นพอดีครับเลย
ไปลงไปลง
ทุ่มรับไว้ได้ บอล
ตัวตัดสิน
ปัตตานียังนำอยู่นะครับ1-0
8
ออกมาที่แวร์ครับ
ปิดอะไรปิดอะไร
แวร์
ไม่แฝดใช่ไหมเนาะ
ออกซ้ายมาที่หมายเลข7หมายเลข7
8 นาที 30
พี่สุกิตนะสุกิตวัน
มองซ้ายขวาอยู่ครับพี่นุสิทธิ์ลงมารับบอล
เอาชง
โอ้เล่นสูตรอ่ะ
คืนกลับมาที่หมายเลข 7ไปที่เจกี้คืนมาที่หมายเลข 1อีกครั้งหนึ่งพี่สิทธิ์ออกขวาไปครับ
ว้าโอ้โห เสียวเสียว
ไปที่
พอได้เสียว
อันนี้เอาครับเลี้ยงตัดเข้าไป ครบยิงไหมครับไปยังครับไปอยู่
ยัง
เดี๋ยว10 นาทีเขาบอกพี่โม
ที่ ทีครับทีเข้าซ้ายมาที่นี่จริงไม่ได้ครับแหมโดนสกัดออกมาได้โดยพัทลุงอีกครั้งหนึ่งได้ปัตตานีได้ทุ่มเข้าไปครับ มาที่สนาม2นะครับผู้รักษาประตูของ นาราเจ็บนะครับ
มั่ง
ผู้รักษาประตูของนาราน่าจะเป็นโลนะครับตอนนี้เจ็บอยู่นะครับ ตัดมาที่สนามหนึ่งก่อน หนึ่งมาที่จากกีครับกีครับ
ฟุกสวนมั่งไอ้ฟุกสวนมั่ง
คืนยาวนะครับ ที่ผู้รักษาประตูไปทางขวาอยู่แว แวออกไปทางขวาอีกทีหนึ่ง นี่ปัตตานีคุมเกมไม่ได้หมดแล้วนะครับ
พี่9 นาที 50แล้วพี่
บอลอยู่ไหนบอล
ไม่รู้อยู่ข้างหลัง ปล่อย ลงก่อนอะไรยับไปแก
แล้วก็ เดี๋ยว ไม่เกิน5 นาทีนี้นะครับ
10นาทีกว่าเลย
ว่าฟุตบอลน่าจะจบ
10 นาที 11
ก็ขออนุญาต เรียนเชิญประชาสัมพันธ์น้องๆที่อยู่ด้านนอกนะครับเข้ามาในสนามด้วยนะครับ เตรียมตัวปิดโอ้นี่ นาทวียังเชียร์ไม่เลิกนะครับก็ไม่ได้รางวัลกองเชียร์นี่ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วยังเชียร์อยู่เลย
10 นาทีแล้ว
โอ้กรรมการไปไหนนะกรรมการ
เฮ้ย
กรรมการเลิกให้คะแนนแล้ว พอได้แล้วก็บอก นะครับอีกประมาณไม่เกินสัก5 นาทีนะครับตอนนี้น่าจะหมด ก็ยังทางฝั่งทีมที่3ยังเสมอกันอยู่นะครับ1-1โดยเบตงกับนารานะครับยังเสมอกันอยู่ส่วนชิงชนะเลิศนะครับปัตตานีออกนำอยู่นะครับ 1-0ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับนักกีฬาก่อนออกจากสนามนะครับเก็บขวดน้ำขวดพลาสติกขวดสปอนเซอร์อะไรออกจากสนามได้ด้วยนะ
ผมไม่ถึง 2 นาทีผม ไปไป
ยิงจุดโทษได้ไหมอ่ะ ไม่จะได้เปลี่ยนกับฟุกเป็นอยู่แล้ว
ลง
บอลอยู่ที่กลางสนามสองครับพี่นนท์พาเข้ามา
เออ
ได้เลยครับใช่
มา
บอลอยู่ที่หมายเลข 17โดนตัดออกไปได้
โอ้ เร็ว
ครับเบตงได้ทุ่มเข้าไปครับตอนนี้
มาไหวไหมมั้ง
พี่บอลเปลี่ยนระวังด้วยระวังด้วย
มาที่หมายเลข17กลับมาที่
โอ้เรา
พี่บอล
พี่ดวงกระดกข้ามไปใหม่ไม่มีใครนะครับผู้รักษาประตูของนาราตัดไว้ได้ ยังไม่ออกครับออกยาวเลยครับตอนนี้ นาราเอาละครับได้ที่กระโดดครับทิ้งบอลบังบอลไม่ได้เข้ากลางไป
แบ็คหลังไว้แบ็คหลังไว้แบ็คหลัง
ยังไงครับแบ่งซ้ายขวาอยู่ครับตอนนี้ตัดกลับเข้าไปในที่
ไป
ได้ ก่อน
เล่นไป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 
มันครับปัตตานี
ไม่ใช่สนามเราเล่นไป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 
2-0
หัวหน้า
ขออนุญาตแสดงความยินดีกับแชมป์ทีมใหม่ด้วยนะครับปัตตานี ชนะ
โอ
ลุงชนะครับ1-0ครับ
จ้าจ้าจ้า
รับอัดฉีดด้วยนะ 2,000 นะจากหัวหน้าเสกสรร 1,000 แล้วหัวหน้าเล็กนะครับ
อันนี้ได้เรายังเล่นหลัง
1,000 บาท
เขาตัดเมื่อกี้เขาตัดเราฟาวเรา
เขาตัดหลังเมื่อกี้
เอาละครับนักกีฬาก่อนออกจากสนามนะครับทั้งปัตตานี
เข้าตรงนี้ไม่ต้อง ลูกโทษแล้วเดียว ลูกเดียว
เก็บขวดน้ำออกด้วย
หมดเวลายังนี่
ใกล้แล้วพี่ 12แล้วนี่น่าจะเขาทดอยู่มั้ง
นะ
ทดให้เหรอนี่ ทดมาประตู12
เข้า
เกินไปแล้ว12
เราต้องไปลุ้นลูกโทษแล้วเข้า
สำหรับคู่ชิงที่3นะครับยังไม่รู้ผลนะครับยังเสมอกันอยู่1-1
มันไม่ผ่าน
สูตรเดิมสูตรเดิม
จะจบด้วยจุดโทษนะครับ
สูตรเดิม
นักกีฬาอย่าลืมนะครับทั้งพัทลุงทั้งปัตตานีนะครับก่อนออกจากสนามนะครับเก็บขวดน้ำด้วย ไม่ได้ครับลูกนี้ ยังนะครับยังไม่หมดนะครับสนามสำหรับชิงที่3ยังไม่หมดนะครับ
ฮะ อะไร
บอลสำรองไม่มี
บอล เด็กอยู่ที่เด็ก
เดี๋ยวขออนุญาต เรียนเชิญทีมศาลในเขตจังหวัดปัตตานีนะครับเข้าแถว
เบอร์ 13เบอร์ 13 ฟุกเบอร์ 13
ฟก
ด้านนี้นะครับ
ฟุกเบอร์ 13ฟุก
เชิญครับเชิญครับทีมแชมป์เข้าแถวตรงกลางเลยนะครับ ปัตตานีปัตตานีเชิญครับปัตตานี
เฮ้ย ตาม
เอาครับนางว่ากันครับยังไม่ได้ครับบอลอยู่ที่ถนนถนนกำลังคืนมาที่ฟิล์มยิงไกล ของทำตัว หมดเวลาครับเสมออยู่นะ 1-1 เดี๋ยวชมที่จุดโทษก่อนนะครับ
โทษ ตอนลึกเทินแล้ว ใส่ค้างไปเลยก็ได้
แต่เข้าไปเลย
ส่วนของศาลเสกขาเชิญเข้าแถว
แล้วก็ปิดเครื่องก็ได้ปิดเครื่องก่อน ไม่เข้าไม่เข้า
โดย
เสีย
ฟิล์มนะครับฟิล์ม
ไม่เข้าไม่เข้า ไม่เข้าไม่
เอาครับตอนนี้
ไม่เข้าไม่เข้า เอาเสื้ออีวานเหมือนกัน ไม่รู้ไม่รู้ไปเพื่อนนะ
ตำรวจศาลเยาวชนนราธิวาสนะครับยิงก่อนครับลูกที่หนึ่งครับยิง เบตงมีโอกาสนะครับ เบตงคือคนแรกครับเบตง
โอ้เปียมลันตีนักเมื่อเปียมลันตีนัก
นับแล้วนับแล้ว
เอาเบตงลงไปเชียร์ข้างล่างเลยเบตงลงไปเชียร์ข้างล่างเลย
เปียมลันตีนักเลย
เอาครับเบตงโดยอำรันนะครับอำรัน
เข้าเข้าเข้า กวดหนึ่งปี
ส่วนที่หนึ่งได้แล้วนะครับปัตตานีได้แน่นอนที่สองพัทลุงแน่นอนแล้วนะครับ
กดตำ
เหลือที่สามครับตอนนี้ เมื่อกี้นารายิงลูกคนแรกไม่เข้าครับอำรันยิง
เข้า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 
เบตงนะครับ ปีนี้มาดีครับได้แชมป์เบตงไปแล้วหนึ่งถ้วยนะครับตอนนี้อาจจะได้ที่สามแล้วนะครับ
บอล
ครับตอนนี้
ไม่เข้า
นราธิวาสคนที่สองครับคนที่สอง
ลูกนี้กันนะแล้วต้องไม่เข้าลูกนี้กันนะแล้ว ไม่เข้าไม่เข้า
ถ้าไม่เข้าลูกนี้คือ
ลูกยิงเองเลยนะครับ
น่าจะชนะเพราะ
ก็สาม
เขาเป็นสามคน
ผู้รักษาประตูคือสุรพล
ถ้าเขาแต่ไม่เข้าไม่เข้าแล้วไม่เข้าไม่เข้า
ถ้าเราเตะไม่เข้าแล้วเราเตะเข้าชนะอันนั้น
คนที่สองนะครับ
ไม่ต้องก็เตะไม่เข้าก็ชนะเลย
ไม่ยังเลยเราต้องเตะอีกทีนึง
เข้าไม่เข้า
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
เอาละครับตอนนี้ตามมา เสมอกันอยู่1-1ครับแต่ว่านรายิงมากกว่า1 คน
เรา ยังมีอีกสองคน
เออสองคน
เรามีสองคือถ้ามังเตะเข้ากันนะเลย
ตอนนี้เบตงคนที่2นะครับเป็นใครไปไม่ได้ผมว่าต้องเป็นหมายเลข17แน่นอน
มังเข้ากันนะนี่ เข้ามังเข้า
ลงมาครับตอนนี้
พี่อัดฉีดหน่อยเร็วพี่อัดฉีด เข้าไหนเข้าวิน เข้าถ้าเข้ากันนะนี่ หาดอกก่อนหาดอก
นะครับคนที่2ของเบตงครับ
เข้าถ้าเข้ากันนะ
ถ้าเข้าแล้วจะกดดันนราธิวาสเลยนะครับตอนนี้ โอ้ยพ้นครับเหมือนกันครับเอาแล้วครับนรามีโอกาสครับลูกนี้ครับติดนานนะครับถูกผ่านเหมือนกัน
โอ้กดดันจัดๆอ่ะ โอ้
เหลือคนเดียวแล้วครับตอนนี้
เนี่ยตัดสินเลย
คือ
เอาละครับตอนนี้ท่านนนท์นะครับ
ถ้าคนนี้ยิงเข้าแล้วก็ของเรายิงไม่เข้าเรา
ถ้าเข้าก็กดดันเบตงเช่นเดียวกันนะครับ
มันมีสามคนส่งไปสามคนครับแต่ตอนนี้ยิงไม่เข้าหนึ่ง
คนที่ 3นะครับ
ยิงไม่เข้าก็หมดฝั่งละหนึ่งก็
ถ้าเสมอกันอยู่ 3-3 นี่ sudden death เลยนะครับถ้าเสมอกันอยู่ sudden death ไปเลย
ยังครับอ๋อ
นะครับ
คือ
ท่านนนท์นะครับคนที่ 3 ของ
ถ้าเรายิงแต่เขา เซฟได้เราก็เสมอ
นราธิวาสครับ
ถ้าเขายิงไม่เข้าเรายิงเข้านะ
ไม่เข้าไม่เข้า
แล้วยิงมายิง เอาครับถ้ายิงเข้าชนะไปเลยครับเบตงครับ ถ้ายิงเข้าคว้าตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ2ไปครับสำหรับการแข่งขันปีนี้
ไอ้หนุ่มไม่ยิงครับ ต้องส่งแค่สามคนมีพี่อำรันยิงเข้าไป
เอาครับลุ้นไปพร้อมๆกันครับคนสุดท้ายของเบตงครับ
มังยิงออก ถ้าเรายิงไม่เข้าเสมอแล้วก็ต้องแข่ง
ยิง ยินดีกับเบตงด้วยครับได้รองชนะเลิศอันดับ2ครับ นะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญยกทีมให้ฐานะ เอาหอม
<laughs>
เอาปัตตานีปัตตานีเชิญครับปัตตานี ปัตตานีมาเข้าแถวครับ รอรับรางวัลครับปัตตานีนั่นนี่เลยครับ
เขาไปถ่ายรูปไหม